ตำนานกบไสไม้ ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2452 สมเด็จพระสังฆราชเข วัดบวรนิเวศวิหาร ทรงมีพระดำริในการทดสอบพลังจิตและความเข้มขลังของพระเกจิทั่วสยามประเทศขึ้น ที่วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม ในว่าเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะพระดีเกจิดัง ในสายวิปัสสนากรรมฐานและเฟ้นหาสุดยอดพระเกจิ โดยนิมนต์พระเถราจารย์ และเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศ มาชุมนุมมากกว่า100 รูป ตามประวัติว่ากันว่าน่าจะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้น งานนี้เรียกได้ว่าพิธีชุมนุมพระเกจิชื่อดังทั่วแดนสยาม ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ก็คงไม่ผิดนัก ในพิธีจะมีการทดสอบวิทยาคมและพลังจิตอย่างเข้มขลัง โดยคัด